วิบากกรรมคนที่เกิดในวันอังคารนะ ข้อแรกเนี่ยนะ คนอังคารเนี่ย จากความ ดีงามของเขาที่เราจะเห็นบ่อยๆคือความจริงใจ ยิ้มแบบไม่มีเลสใน เป็นคนที่เต็มร้อยกับทุกคน พูดตามตรงบางครั้งเต็มร้อยไม่ดูตามมาตาเรือแต่ก็เต็มร้อยอ่ะ เป็นคนจริงคนหนึ่งเลย ไปไหนมาไหนเนี่ยใครก็ เฮฮาด้วยใครก็ต้อนรับขับสู้ด้วยเพราะว่า คนที่มีความจริงใจนั้นเป็นที่ต้อนรับ อันนั้นคือสิ่งที่ดีจงรักษาไว้นะ แต่วันนี้เรามาพูดถึงวิบากกรรมที่ต้องระวังมากๆไม่รู้เป็นไง จะจริงใจแค่ไหนแล้วเนี่ย สุดท้ายต้องลำบากทุกที วิบากกรรมข้อที่เด่นชัดที่สุดของเกิดวันอังคารนะ คือเราจะต้องเจอกับสภาวะที่ต้องดิ้นรนตลอดชีวิตเลย อยู่สบายๆเฉยๆไม่ได้มันมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยให้ต้องลำบากลำบนให้ต้องดิ้นรนอยากจะมี ช่วงชีวิตที่ได้พักได้ผ่อนอะไรกับเขาบ้าง ก็กลายเป็นว่า พอทำอะไรแล้วเนี่ย มัน จะไป ล้มเหลวหรือผิดพลาดทางด้านการเงิน แล้วไอ้เงินที่เราเก็บมาเนี่ย เอางี้อย่าว่าตั้งใจจะเก็บเลย แค่เงินที่เราอยากจะเก็บเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยมีเก็บเพราะว่าบางทีก็ ใช้ง่ายเองอ่ะโดยส่วนตัวนะไม่ได้ไป ไปเกี่ยวคนอื่น ในบางครั้งนึกจะใจดีก็ให้คนอื่นหมดเกลี้ยง ถ้าวันเกิดอื่น วันอื่นๆที่ไม่ใช่วันอังคารเนี่ยเขาช่วยคนเนี่ย เขาก็ ทยอยช่วยไปนะ แต่วันอังคารเนี่ย เป็นธาตุลมที่มันพัดเร็วมากเงิน ออกไปจากตัวเร็วมากเอาไปหมดเลยอย่างเงี้ยให้เขาเรา ให้ใจเต็มร้อยให้เงินเต็มร้อย บางครั้งไม่มีไปกู้เขามาให้นะเพราะอังคารเนี่ย ดังนั้นถามว่าเงินใช้จ่ายเฉพาะหน้ามันจะมีแป๊บๆแค่ผ่านมือ เงินเก็บแทบไม่มีเลย เงินตั้งใจจะเก็บยังมีไม่ถึงไม่เงินเก็บมันยังไม่ถึงเงินเก็บไงมันจะมีเงินที่ผ่านมือมาใช่ไหมผ่านผ่านไปอ้าวแล้วไงต่อพอผ่านไปเสร็จไอ้เงินที่ตั้งใจจะเก็บก็ไม่มีไม่เหลือ แล้วเงินเก็บก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะมันแค่เงินตั้งใจจะเก็บยังไม่มีเลย คือบางคนเนี่ยวันอื่นๆเนี่ยเขามีเงินเขาเก็บมาแล้วเขายังดึงไปให้คนอื่นอ่ะจนจนหมดแต่อังคารเนี่ยมาถึงโอ้ยังตั้งใจจะเก็บยังไม่มีตั้งใจจะเก็บเลยอ่ะ เพราะอะไร เพราะวิบากกรรมที่เราอ่ะ เคยนะ ไปสร้าง ความ วุ่นวายทางด้านค่าใช้จ่ายให้กับคนอื่นเอาไว้ <laughs> พอถึงภพชาตินี้ขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ เงินที่เราอ่ะพึงจะมีก็ไม่มี ดูซิวันอังคารเนี่ยจริงหรือเปล่า อยู่กันหรือเปล่าวันอังคารอาจารย์อยากรู้ว่าเรื่องเงินมันมีปัญหาอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามันคล้ายๆกับว่า ทำไมอ่ะ มันจะต้องเขาเรียกนะ จะต้องไปเจอกับอะไรที่มันแบบลำบากลำบากต้องดิ้นรนนี่ไม่นับว่า คนเขาชอบใส่ร้ายป้ายสี ทำให้เราอ่ะ สุ่มเสี่ยงต่อการมีคดีความ หรือบางคนบอกโอ้ย ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้น สถานที่กักขังเนี่ยจนชินแล้ว คือถ้าเรามองนะแบบเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะ อังคารเป็นคนกล้า ทีนี้ในความกล้าเนี่ย ในบางครั้งน่ะมันก็กล้าทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปไง พอกล้าทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปอ่ะ มันก็นำพามาสู่ผลลัพธ์ที่มัน ร้ายแรงไงความเสี่ยงมันจะได้มาทั้ง สมมติ อาจจะได้ความสำเร็จได้ง่ายเลยได้ทางลัด แต่ก็อาจจะ ดวงตกมากๆเลยถ้าเกิดมันผิดพลาด คือถ้าไม่รุ่งก็ร่วงเลยเนี่ยคนวันอังคารชอบอยู่ในสถานการณ์นี้ชอบเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่บ่อยๆมันจึงกลายเป็นว่า เป็นสิ่งที่ติดตัวเราอ่ะ พอวันหน้าเราทำอะไรขยับตัวนิดนึง คนที่เขาเคยเห็นเราที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆเขาก็จะเอาอดีตของเราอ่ะมาตัดสิน มาตัดสินว่าเราอ่ะ น่าจะไปทำอะไรเสี่ยงๆแล้วมันถูกบ้างผิดบ้างอ่ะ มันสีเทาๆอ่ะเหมือนที่ผ่านมา แล้วบังเอิญหลายต่อหลายครั้ง มันก็เป็นอย่างนั้นซะด้วยคือเราเองก็ชินหรือก็ชอบเสี่ยงหรือก็ พยายามทำอะไรแบบทางลัดเนี่ยอยู่บ่อยๆไง ดังนั้น ด้วยเหตุผล ที่พูดมา มันก็ทำให้คนวันอังคารเนี่ยแหละ ก็เจอกับอะไรที่มัน เอ่อจะต้อง ลุ้นตลอดเวลาเออเออ จะลุ้นไปถึงไหนอะชีวิตนะคนอังคารนะ คือถ้าไม่นับว่าชอบ เสี่ยงโชค พวกลักษณะมีลักษณะของการพนันเลยแล้วเนี่ย ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงบนความลุ้นตลอดเวลา กระทั่งอาชีพก็ไปชอบทำอาชีพอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆจับเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธอะไรที่มันอันตรายใช่ไหมความเร็วการแข่งขันการเสี่ยงภัยอะไรพวกนี้ก็เป็นอาชีพที่คนอังคารชอบ ที่การใช้ชีวิตการใช้เงิน นะ มันทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการทำอะไรที่มันสีเทาๆถูกกฎหมายบ้างผิดกฎหมายบ้างด้วย คือเราอาจจะไม่ต้องไปสนใจว่าเพราะอะไรนี่แต่ว่าผลในภพชาติเนี้ยมันทำให้เราเป็นคนที่ ต้องมีชีวิต แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยตลอดเวลาถึงเราจะไม่ใช่คนขี้กลัวแต่บางครั้งมันก็เครียดกับการที่อยากจะเอาชีวิตออกมาจากวงจรที่มัน รู้สึกตื่นเต้นเกินไปอ้าวคนบางคนเนี่ยสมมตินะ เรารู้สึกเราอยากตื่นเต้น เราไปสวนสนุกเราไปเล่นเครื่องเล่นที่มันตื่นเต้นแล้วก็กลับบ้านมาปลอดภัยก็ได้ถูกต้องแบบคือนานๆทีรู้สึกตื่นเต้นทีมันอาจจะรู้สึกมีความสุขไปดูหนังตื่นเต้น แต่คนอังคารไม่ใช่อย่างนั้นไงคนอังคารมักจะถูกกำหนดถูกบังคับหรือมีความเคยชินที่ไม่ยอมออกมาจากวังวนที่มันจะต้องมีอะไรแบบลุ้นๆตื่นเต้นตลอดเวลา คือไม่ว่าจะภาคสมัครใจหรือภาคบังคับเนี่ยเป็นวิบากกรรมที่อังคารเนี่ยจะต้องดิ้นรนจะต้องเจอตลอดเวลานี้ไม่หนำซ้ำคือ ไอ้ความรู้สึกไม่มั่นคงที่ไม่มีเงินเก็บ แทบจะไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ย น้อยคนมากที่เกิดวันอังคารเจอพอมีเงินเก็บมีนะมีแต่ว่าน้อยมาก แล้วไม่ให้ติดกังวล แล้วทำให้บุคลิกของคนที่เกิดวันอังคารน่ะเป็นคนล็อกแรกสมาธิสั้นตามมา เพราะอะไรเพราะความกังวลเนี่ย มันจะนำพามาซึ่ง การที่เราจะต้องคอยมองหาลู่ทาง ที่ทำให้ชีวิตมั่นคงแล้วพอได้เงินมา มันก็มีเหตุอะไรอาจารย์คงไม่ได้พูดว่าเราสมัครใจที่จะไปฟุ่มเฟือย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่มันจะมีเหตุอ่ะให้ดึงเงินจากกระเป๋าเรา แล้วเราก็ต้องไปวิ่งหามาใหม่เพื่อรู้สึกอยากจะมั่นคงใหม่แล้วก็เงินออกจากกระเป๋าเรามันก็เลยวิ่งวนมาอย่างนี้นี่ไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มัน เปลี่ยนแปลงไปมาแล้วคนรักไม่ค่อยจะเขาเรียกว่า ให้ให้เครดิตเรามากคอยจะควบคุมเราจะเป็นส่วนมากแต่ว่าจะไม่ค่อยเชื่อใจเรามากเราก็ต้องแบบมีความวอกแวก <laughs> มีความ คอยระมัดระวังสถานะความรักเพิ่มมาอีกนะยังไม่ต้องไปเจาะลึกตรงนั้นก็ได้แต่ว่าให้รู้ว่าเวลาทำอะไรแล้ววิบากกรรมมันทำให้เราต้องอยู่บนความเสี่ยงต้องทำอะไรเสี่ยงๆหรือต้องมีความเสี่ยงเพราะเงินมันน้อยในชีวิตแล้วชีวิตมันก็ไม่รู้สึกไม่มั่นคง เอาใหม่นะเออพอรู้จุดบอดแล้วก็เอาใหม่ก็แก้ไขไป ก็ ถ้าหากว่าพวกเรารู้พวกเราก็ไปแก้ด้วยตัวเองได้ส่วนที่อาจารย์จะช่วยทำให้พวกเราเนี่ยใครที่อยากจะถอนอาถรรพ์กรรมเก่าอาจารย์จะ ให้การ ที่พวกเราส่งชื่อสกุลวันเกิดมาให้อาจารย์ แล้วอาจารย์จะเอามาทำเทียนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ทำทำไมทำเพื่อบอกกล่าวว่านายคนนี้นางคนนี้ชื่อสกุลวันเดือนปีนี้เนี่ย ขอถอนอาถรรพ์กรรมเก่าที่เคยมีมาคำสาบานเก่ากรรมที่ติดตัวเก่ามาทั้งหมดอาถรรพ์ร้ายใครที่ทำคุณไสยมนต์ดำใส่ปีชงดวงตกในก็แล้วแต่ขอให้มลายหายไปให้หมดขอพรกับองค์เทพให้ ด้วยการจุดเทียนทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเพื่อบอกกล่าวเทวดาทุกชั้นฟ้านะทั้งโลกมนุษย์เองแล้วก็อบายภูมิคือที่ต่ำกว่าเรา เราลองไปทำดูเองก่อนถ้าหากว่าทำไม่ได้อยากให้อาจารย์สวดเทียนจุดเทียนให้ต่อหน้าองค์เทพเทวาลัยที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจารย์ก็จะทำให้เป็นรายบุคคลก็ขอให้อังคารนะรู้ปรับแล้วก็รับโชคนะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนับจากวันนี้เป็นต้นไป